สวัสดีครับ เจอกันวันพายุเข้านะครับ ต้นไม้ข้างหลังก็จะล้มแบบระเนระนาดแบบนี้นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่สงบนะครับ ก็ยังมียังมีพายุยังยังมีแบบฝนตกลงมาบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยถึงประเด็นตรงนี้นะครับ มันมี น่าจะลูกค้าในเพจเพจหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสมาชิกในเพจเพจหนึ่งเข้าไป ก็ตามตามตามที่เขาโพสต์เนี่ยนะครับผม มันก็ยังมีลูกค้าที่เขายังเข้าใจ อะไรที่ ยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อการเปลี่ยนบริษัทประกันนะครับ แต่ในนี้เขาน่าจะกังวลเรื่อง Co-pay นะครับ เอาจริงๆนะครับ เรื่อง Co-pay อ่ะมันไม่ได้น่ากลัวจริงๆนะ มันไม่ได้น่ากลัวครับ ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไข ของ Co-pay อะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขของ Co-pay อ่ะ คือเราตรงนี้เราไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ Co-pay อ่ะเขาทำมาเพื่อ ให้เราสามารถที่จะจัดหาจัดจัดการบริหารนะครับ เวลาเราป่วยเนี่ย คือบางอาการเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองก่อนได้ โดยที่ไม่ต้องไป admit นะครับ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า Co-pay ที่เข้ามาจัดการกับการเข้า admit แบบไม่จำเป็นนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เออ แล้วก็ทีนี้มาถึงในเรื่องของ การย้ายประกันนะครับ จริงๆอ่ะการย้ายประกันอ่ะมันย้ายได้ครับ มันไม่ได้ย้ายไม่ได้ แต่ที่ไม่แนะนำให้ย้ายอ่ะคือ กรณีที่เรามีประวัติการรักษาอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าน้องคนนี้ที่เขาอยู่ในในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเขาจะเข้าใจตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเรามีประวัติการรักษาอยู่แล้วครับ ไม่แนะนำให้ย้ายนะครับ ไม่แนะนำให้ย้ายก็คืออยากให้ถือประกันตัวเดิมไว้ก่อน เพราะว่า เรามีประวัติการรักษาอยู่แล้วครับ ถ้าเราย้ายไปประกันที่ใหม่อะครับ ที่บอกว่าเออมันมันอาจจะดีกว่าที่เก่าที่ไม่ต้องกังวลกับ Co-pay ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีประวัติการรักษาอยู่แล้วครับ อย่าลืมนะครับว่าอะไรที่มันเป็นประวัติอยู่แล้วอ่ะถึงเราจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่คิดว่าดีกว่าเดิมอ่ะประกันเขาก็ไม่คุ้มครองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการย้ายประกันที่ไม่แนะนำให้ย้ายนะครับ ย้ายประกันอ่ะมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับย้ายเงินฝากนะครับ อย่างเช่นวันนี้เราไปเจอแบงก์อีกแบงก์หนึ่งใช่ไหมเขาให้ดอกเบี้ยดีกว่าแบงก์ที่เราเราฝากเงินอยู่ตอนนี้ครับ อย่างนั้นเราย้ายได้ครับไม่มีปัญหาครับ เราก็แค่ย้ายจากธนาแบงก์นี้เพื่อไปอีกแบงก์หนึ่งให้มันได้รับดอกเบี้ยที่ดีกว่า อย่างนี้เราทำได้ง่ายครับ แต่ในการย้ายประกันน่ะมันไม่ได้ทำได้ง่ายนะครับ ยิ่งติดประวัติสุขภาพอ่ะเป็นอะไรที่ต้องคิดเยอะๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งกลัว Co-pay นะครับ Co-pay เขามาเพื่อให้เราบริหารจัดการการป่วยของเราอ่ะบางอาการที่เราสามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่า Co-pay อ่ะมันเป็นยังไงเป็นลักษณะยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมมีประกันแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผม